สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านเจอกันอีกแล้วอะผมเก่ง FN Auto Car โอ้โห บอกเลยวันนี้ รถเรานี่ คันนี้นายแบบของเรา
ตัวยกสูงเลยพี่
สวยมากเป็น Toyota Revo ยกสูงด้วย
ใช่
แล้วมาเลือกติดตั้งนี่
ผมปูพื้น
พรมปูพื้นเข้ารูปของ QJ โอ้โห แล้วคันนี้บอกเลยนะว่าออปชั่นเต็มนะ จัดนะ โอเคครับมา เดี๋ยวเรามาชมกัน นี่นะครับ โอ้โห สวยๆเลย คันนี้เลือกที่จะติดตั้งเป็น พรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ
พร้อมกับ
สีดำด้ายแดงนะครับ พร้อมกับพรมปูพื้น นี่รองพื้นนี่ QJ ที่เป็นลายกุชชี่นะ สีดำแผ่นกันลื่น ฉีดร้อนนะสัญลักษณ์ QJ รีดชัดเจนสวยงาม นะครับ
สวยสุดๆเลย
สวยเลย ด้านในนี่ลึกสุดซอย
ลึกเลย
ลึกสุดๆนะครับ ด้านข้างนี่ขึ้นขอบขึ้นมุมนี่นะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมทุกจุด
ใช่เลย
นะครับ โอ้โห ดูด้านหลังนี่ ดูด้านหลัง สวยๆเลย นี่นะครับ ด้านหลังก็มีกุชชี่นะเห็นไหมถึงแม้จะเป็น smart cab นะ ก็ยังมีด้วยนะ นี่แผ่นปิดกระแทกด้านข้างนะ ด้านหลังนี่ตรงนี้เราก็มีเห็นไหมครับ โอ้โห สวยงาม นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอีกข้างหนึ่งกัน บอกเลยว่า คันนี้นี่เห็นสวยๆดูๆอย่างนี้ น้องเขาเป็นผู้หญิงนะ โอ้โห ขับรถอย่างนี้นี่ใจคอน้องทำด้วยอะไร
นี่ครับ
นี่นะครับ คราวนี้มาดูฝั่งคนนั่งข้างๆกัน เช่นกัน สังเกตนะครับ ย้ำทุกครั้งแบรนด์ QJ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะต้องมีโลโก้ตรงนี้แล้วก็ที่หัวหมุด
ครับ
นะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างหนา 13 มิล นะครับ ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่าย ข้างล่างมีขนหนามล็อกยึดติดสนิทนะครับ ทุกส่วนเข้ารูปเข้ามุมตัดเฉพาะรุ่นตรงรุ่นทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวมาดูเบาะอีกข้างหนึ่ง นี่ โอ้โห สวยๆเรียบๆกริบๆเลย
ดูดีสุดเลยนะ
ดูดีนะครับ
อ่า
ลุยก็ได้นะครับ วิ่งในเมืองก็ดี สวยงาม โอเค เป็นไงล่ะผมบอกคุณแล้ว QJ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง คราวหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า พระเอกหรือจะเป็นนางเอกดี จะเป็นรถรุ่นไหนกัน ยังไงครั้งนี้ขอตัวไปก่อน สนใจทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างให้อยู่แล้วนะครับ ติดต่อเราหาเราได้ FN Auto Car สาขาใหญ่เราอยู่ที่โลตัสพัทมอบางใหญ่ ครั้งนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ